สวัสดีครับคลิปนี้มีคนขอมาเป็นไฮไลท์ย้อนหลังครับศึกเอลกลาซิโก้เมืองไทยเลกแรกครับเป็น PES 2020 แมตช์จำลองครับไทยลีก 2020 เหมือนกันคู่ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านช้างอารีนาพบการมาเยือนของทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับ คู่ที่เจอกันมันอย่างแน่นอนครับแล้วความมันเป็นอย่างไรก็ติดตามชมกันได้เลยนะจ๊ะมาครับศึกเอลกลาซิโก้ เลกแรกครับวันนี้ บุรีรัมย์เจอเมืองทองครับแล้วก็บุรีรัมย์บุกแล้วครับแหมจะไปครับทางสุภชัย จังหวะนี้โดนทางซาดอสกัดไว้ก่อนครับซาดอมิสเยฟ ดูว่าใช่ดีครับสุภชัยจะเด็ดได้บอลแล้วบังบอลแล้วจะไปเองครับ แต่โดนสกัดไว้ก่อนครับจากซาดอมิสเยฟจังหวะนี้ก็ฟาวไปบุรีรัมย์ได้ฟรีคิกครับ ทางกลับซ้ายจากพันเก้าโฮมเปิดมาในกรอบเขตโทษแล้วมาชาโฮเชปวิดครับ กระโดดวันเล่ตรงนี้ได้ขู่ทางกีฬาพยองไว้แล้วครับ ดูกันอีกทีครับโอ้โหกระโดดหัวแบบเซปักตะก้อครับหน้าเน็ตเลย แต่เสียงเดียวที่มันข้ามคานไป แท็กติกวันนี้ก็แหมรู้กันเลยครับรู้เขารู้เราเลยครับ มากันต่อครับ บอลอยู่ที่เมืองทองเดเล่จะแหมลงมาล้วงบอลครับแต่ทาง อิสมาตุเลเยฟไปทำฟาวล์ก่อนครับ ทางบุรีรัมย์ต้องตัดเกมก่อนครับแหมแดนหน้าเมืองทองก็อันตรายอยู่ ทางเตเล่ก็ลงมาช่วยล้วงบอลครับแต่โดนเข้าประกบ2เลยฟาวไปครับเป็นทางอักบาทำฟาวก็มาทางเมืองทองได้ฟรีคิกครับประมาณ25หลาใครจะยิงครับเอาแล้วมาโอ้ยเป็นวีระเทพปอมพันธ์ครับกดติดบล็อกครับ ติดกำแพงแล้วบอลก็กระเด็นไปโอ้ยหลังประตูแล้วก็ทางเมืองทองได้เตะมุมต่อครับ ก็เป็นทางวีระเทพปอมพันธ์ต่อครับจากฟรีคิกก็มาเตะมุมแต่เตะสั้น มาสุพร ส่งเข้าในให้ลูคัสโซชาครับพลิกมาโอ้โหยิงไม่ได้ครับพลิกอีกทีก็ยังยิงไม่ได้คืนวีระเทพ มาต่อสุพรตอนนี้เมืองทองจะเจาะยังไงครับเจาะเอ้าอยู่ในกรอบเขตโทษแล้วครับเลี้ยงมาวีระเทพโอ้โหยังใช้ความแข็งแกร่งเอ้ายังไปได้อยู่เปิดกลับมาโอ้โหไม่ถึงทาง ซาดอมีซาเยฟครับโอ้ยแต่บอลยังอยู่ที่เมืองทอง และบุกอย่างต่อเนื่องครับพิเชาชาซ้ายแล้วก็เขตโทษโอ้โหแต่สองจังหวะนี้ออกมาครับ มาแล้วก็โอ้โหกดเองครับแม่ลักไก่กดเองแต่ติดเซฟศิวรักษ์ โอ้โห ยังไม่จบครับบอลอยู่ทางขวาพิซาทางสุพรครับ เมืองทองจะบุกอย่างต่อเนื่องไปไปมาเกมเปลี่ยนไปที่ทีมเยือนบุกแล้วก็โอ้โห โสดเปิดลูกนี้มาแต่ไม่ถึงวิรพรครับมาต่อครับชางจักรพันธ์ มาสุภชัยครับเลี้ยงกระชากหนีมาแล้วมาทางจีดีกันยุกเอาแต่มันแล้วก็ยิงโอ้โหเสียบขาเข้าประตูไปแล้ว กดซ้ายจังหวะนี้สวยงามครับทางจินนี่กายุก แล้วประตูของบุรีรัมย์ก็มาจนได้ครับโอ้โหโดนบุกอย่างนานครับ ทีมเจ้าถิ่นได้ประตูเฉยเลยครับนาทีที่36โดยประมาณครับ 1-0 มาอย่างสวยงาม เรามาดูพระชายอีกทีครับโอ้โหยิงเสียบคานผ่านดาวลัมเข้าไปครับ มาดูอีกทีจากบอลจากสัสลักครับมาจากพันแก้วผมต่อสุภชัย และโดนเบียดจากวิเทพปอมพันธ์แต่ยังส่งได้ครับมาที่ชินิกายุกแตะซ้ายแล้วก็กดซ้ายครับโอ้โหจังหวะนี้ต้องบอกว่าฮาวันเล่ ดูไกลทีครับสุภชัยใช้ความหนาบังบอลครับแล้วก็ส่งเข้าในมาให้ชิติกายุครับแตะซ้ายแล้วก็โอ้โหบอลมันกระเด้งก็เลยหวดเลยครับ แล้วก็ยิงฮาวันเล่ผ่านทางตะวันลำเข้าไปโหจังหวะนี้สวยงาม สะเทินฟ้าทะเลบกเลยทีเดียวบุรีรัมย์ไม่ได้อะไรครับจังหวะนี้เมืองทองโอ้โห ตุดมาครับทางมิลพรก็ทางขวาเปิดบาลาโดโมสกัดเอ้าแล้วแม่โหยังเข้าทางเมืองทองครับเป็นพิเชลชา ชาร์จเข้าไปครับแหมจังหวะนี้ ตีเสมอได้อย่างรวดเร็วเลยครับทาง SCG เมืองทองครับเป็นนักเตะใหม่แต่หน้าเก่าครับพิเชลชา ยิงที่ช้างอารีนากันอีกแล้ว ขึ้นชื่อว่ากิเลนพยองก็ต้องระวังครับ วันนี้ แหมทางแท็กติกของโค้ชนี่ต้องบอกว่ารู้เขารู้เราพูดกันซ้ำอีกครั้งหนึ่งดูภาพช้าอีกทีครับจังหวะตีเสมอของทาง SCG เมืองทองครับ เป็นจังหวะที่วิลเลียมป๊อปหลุดกับดักลำหน้าเลยครับโอ้โห หลังสามของบุรีรัมย์ยังแข็งแรงไม่พอครับแล้วจังหวะนี้เปิดมาเคลิกมงสกัดแล้วก็ไม่ขาดครับโอ้โหแล้วก็ เข้าทำเฉียวชาครับแปรซ้ายเข้าไป ศิวรักษ์หมดสิทธิ์ทันทีจักรพันธ์มาสุภชัยมาจักรพันธ์ เข้ากลางมาอักบา แต่ไม่ทันแล้วครับผู้ตัดสินเป้าจบเกมครึ่งแรก แมตช์จำลองศึกเอลกลาซิโก้เมืองไทยครับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเสมอกับทาง SCG เมืองทองไป 1-1 แล้วเราเดี๋ยวกลับมาชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับกลับมาชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับ และข้างสนามก็เป็นทางบุรีรัมย์เปลี่ยนตัวก่อนครับถอดมาโกเชปวิชพักครับ และส่งสุภาพเหมือนต้าลงมาแทนแต่ตอนนี้ก็โดนแย่ไปแล้วครับเมืองทองมาแล้วเอาพีระเทพ พลิกมาโอ้โหไม่ยิงครับ โดนประกบสองสกัดออกมาบอลมาที่บุรีรัมย์แล้ว แดนกลางสุพนัทมาต่อสุภชัยทางซ้ายจักรพันธ์ครับผมเอาผู้สิบไว้เลยครับไม่ฟาวมาต่อสนักไม่จักรพันธ์โอ้โหส่งลำเลียงสวยแล้วมาสุภชัยครับโอ้โหกดซ้ายออกไปแล้วครับ โอ้ต่อบอลอย่างงดงามครับบุรีรัมย์จังหวะนี้ มาจบที่ นัมเบอร์ 9ครับสุภชัยใจเด็ดยิงหายเข้าไปครับ โอ้ลูก2-1ก็มาครับทางบุรีรัมย์ดูว่าใช้ดีครับจังหวะการต่อบอล จับบอลไปจับบอลปล่อยจับบอลปล่อยครับแล้วก็มาจบสุภชัย ดูกันอีกทีครับศศลักษณ์มา จักรพันธ์แล้วก็ต่อสุภชัยครับลูกนี้ไม่จับครับยิงเลยครับผ่านนวันลำครับแล้วทาง เมืองทองก็มีการเปลี่ยนตัวบ้างครับถอยเรือพอครับ และส่งกรวิทาสาลงมาแทนแล้วทางเมืองทองได้ทุ่มแล้วก็เปลี่ยนตัวต่อครับคนที่สองของเมืองทองถอดสตอมิเซียครับและส่งสารัตกายโลลงมาแทนแต่ตอนนี้เมืองทองบุกแล้วครับพิชาอุชาเปิดมาให้เดเล่มงโอ้โห ไม่ได้ครับ เจ้าตัวกะมงชกให้กรวิทาสาแต่โดนเคลียร์ออกไปก่อน แล้วก็มายังบุกต่อครับทางเมืองทอง ได้เตะมุมโดยวีระเทพป้อมพันธ์ เปิดไปเสาไกลครับให้เดเล่โอ้ละมงโอ้ไม่ได้ครับเราบอลยังเคลียร์ไม่ขาดบอลอยู่ที่เมืองทองวีระเทพมาต่อ เดี๋ยวเก่าเขตโทษครับส่งให้ลูคัสโซชาแตะมาเอ้าไม่ยิงครับคืนวีระเทพอีกทีกลับมาเดเล่ยิงไม่ได้ครับพลิกไม่ทันมาซาโตะต่อพิชาต่อสารัตกายโรดมาทางพิชากระโดดกับ2ยังเข้าไม่ได้แม่เลซาโอชาเอาไปทางซ้ายครับตอนนี้จังหวะเปิดซาโตะไปเดเล่โคกโอ้โหไม่ได้ครับมงเฉียวหัวกับแม่ บอลเข้าทางผู้เล่นบุรีรัมย์เคลียร์ออกมาก็ยังไม่ขาดเมืองทองบุกแม่บุกดูมากแต่ยังไม่ได้จบครับแล้วมาเดเล่จะพลิกตัวสกัดไม่ฟาวแล้วโอ้ตัวเคี้ยวออกมาครับ มาแล้วพุทธศรีก็เป่าจบเกมครึ่งหลังไปแล้ว แมตช์เอลกลาซิโก้เมืองไทยเลกแรกครับแมตช์จำลองทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาชนะทาง SCG เมืองทองไป ด้วยสกอร์ 2-1 ครับผู้ยิงเป็นชิติคัดยกและสุขชัยใจเด็ดส่วนเมืองทองเป็นพิชาอุชาครับ และแมตช์จริงจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามช่อง 7